วัสดีนะครับ เราจะมาสอนหาเบ็ดลาวากันนะครับ ให้เรามาที่อ่าวนะครับผม มันชื่ออ่าว แล้วทุกคนก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับผม แล้วให้เราเดินตรงขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่บ่อน้ำกุหลาบก่อนนะครับผม พอถึงบ่อน้ำกุหลาบแล้วให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้ครับผม ให้เราเดินมาถึงตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ เราจะเจอแคมป์นะครับผม นี่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีถ้ำตรงนี้นะครับผม ให้เราเดินเข้าไปเลยครับ มันจะมืดๆนิดนึงนะครับผม ให้เราเดินเข้ามาตรงถ้ำตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีทางเข้า นี่นะครับ นี่นะ ให้เราเดินตรงไปเลยนะครับผม ตรงยาวๆเลย แล้วมันก็จะมาโผล่อีกด้านหนึ่งของถ้ำนะครับผม ให้เรามารับ quest กับไอ้นี่นะ ไอ้ออกนะครับผม แต่ผมรับไปแล้วนะ ให้ทุกคนกดอันแรกมาเลยนะครับผม แล้วเราต้องไปตกปลาปักเป้านะครับ ซึ่งจุดที่เราจะไปตกปลาปักเป้าก็คือในเกาะนี้เลยครับ จุดที่เราจะไปตกนะครับ เดินตามผมมาเลยนะครับผม เดินตามผมเลยนะครับ เราจะผ่านบ่อน้ำกุหลาบนะครับผม ถ้าเราถึงบ่อน้ำกุหลาบแล้ว ให้เราเดินตรงจากบ่อน้ำกุหลาบไปทางนี้เลยนะครับผม เราถึงตรงนี้แล้วมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ไว้ให้ พอเราถึงตรงนี้แล้วก็ให้เราตกได้เลยครับผม มันจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับผม ตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยตัวนี้เลย ที่ผมชี้ไว้ให้เนี่ย ถ้าเราตกได้แล้วให้เรากลับไปที่ถ้ำนะครับผม พอเราถึงถ้ำแล้วก็เดินเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับผม แล้วให้เราถือปลาปักเป้าให้เขานะครับ แล้วเขาก็จะให้เบ็ดลาวาเรามานะครับ ง่ายๆนะครับผม